จะมีรากหรือไม่มีรากแล้วมันจะมาตกอยู่ในรถได้ยังไงนะครับนะครับเขาไปวัดรอยต่อมันเป็นตัวเดียวกันเนี่ย นะครับนั่นแหละนะครับท่านนายเก่งที่สุดในโลกก็สู้นะครับ หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ไม่ได้นะครับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก็คือเส้นผมนะครับก็คือนะครับ เขาเรียกว่ารอยผมเส้นผมนะล้างตัวก่อนตายบอลนะครับคนเดินทางไปเรื่อยๆนะเลยแพ้นะครับไม่ล้างนะครับอภิสิทธิ์นะครับไม่ล้างหรอกนะครับไม่มีล้าง นะไม่มีล้างตัวหรอกนะครับ นะครับเขาระวังตัวมาตั้งแต่แรกแล้วเพราะมันวางแผนมาตั้งแต่แรก นะครับวางแผนที่จะลักพาตัวตั้งแต่แรกนะครับที่เอาเสื้อไปน่ะนะครับมันอาจจะเด็กเอาอาจเด็กจะ เหงื่อน่ะมันกลัวว่าเหงื่อของมันน่ะมันตื่นเต้นน่ะคนที่พาไปมันตื่นเต้นเหงื่อมันอาจจะทะลุออกเสื้อผ้าแล้วไปโดนเสื้อน้องจนเปียกอ่ะ นะครับมันกลัวนะครับมันเลยเอาเสื้อน้องผ้าของน้องไปมันไม่มีล้างหรอกนะครับไม่มีล้างนะครับที่มันเอาเสื้อผ้าน้องไปนั่นน่ะนะครับมันกลัวว่านะครับจริงๆแล้วเหงื่อนี่ไม่สามารถวัด DNA ได้นะครับนั่นแหละนะครับ การเล่นข่าวของสื่อนะครับเราหลงนะครับไปนะครับช่วงแรกๆถูกต้อง นะครับนะตอนนั้นนะครับเพราะว่ามันสร้างรายได้ได้นี่นะครับจนถึงทุกวันเนี่ยนะครับใครที่สร้างข่าวได้มากที่สุดมีรายได้เห็นไหมล่ะ นะครับมีคนดูมากยิ่งมีรายได้นะครับไม่รู้ว่ามันผิดหรือถูกนะครับขอให้ถูกใจ FC ที่เข้ามาดูก็พอนะครับมันจะถูกหรือมันจะถูกต้องหรือผิดมันไม่สนใจนะครับถ้า FC มาติดตามก็หมายความว่ามันถูกใจแล้วไงนะครับมันก็จะพูดเรื่องอย่างเงี้ย นะครับเห็นไหมนะเพราะฉะนั้นนะการเป็นสื่อเล็กสื่อใหญ่ก็แล้วกันนะครับเราต้องพูดถึงเรื่องความถูกต้อง นะครับการวิเคราะห์เนี่ยมันต้องมาลำดับความถูกต้องก่อนนะครับ เข้าข้างจำเลยไหมไม่ได้เข้าข้างนะครับคนมันผิดไปแล้วอ่ะ นะครับมันก็ต้องได้รับความผิดถ้าเราพูดถึงความถูกต้องตกม้าตายนะครับก็เพราะเส้นผม ที่ถูกสับนี่แหละถูกต้องนะครับคุณกันจาเส้นเดียวนี่แหละนะครับแล้วยังไม่พอนะครับมันมีหลักฐานอีก106นะครับรวมกันทั้งหมด162 ชิ้น นะครับมันต้องมีอะไรมากกว่านี้นะครับหลักฐานนะ162 ตัวอย่างนะครับนะไม่ใช่ชิ้นนะครับ162 ตัวอย่างนะครับอาจในหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นลายมือด้วยก็ได้หนึ่งตัวอย่างนะครับเห็นไหมล่ะอาจจะเป็นลายมือด้วยก็ได้นะครับนะแต่การมีลายมือเนี่ยมันก็นะครับก็กลัวนะครับกลัวแก้ต่างนะครับสู้ในชั้นศาลได้นะครับเห็นไหมล่ะอาจจะมีการแก้ต่างเขาป้องกันนะครับอาจจะมีลายมือแต่ทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาป้องกันว่านะครับเขาเป็นญาติกันน่ะกลัวเขาเอออห่อหมกกันไงนะครับเห็นไหมล่ะอ๋อวันนั้นน่ะเกิดเขาเอออห่อหมกกันล่ะนะครับบ้านสี่หลังเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเขากลัวว่าเอออห่อหมกกัน นะครับเขาวางแผนน่ะเขาวางถ้าเขาเอออห่อหมกเนี่ยงานที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมันก็จบเลยนะครับเห็นไหมจริงๆแล้วลายมือของจำเลยอาจจะมีก็ได้ นะครับเห็นไหมล่ะนี่ลุงมงคลวิเคราะห์นะครับแต่ตำรวจเขายังไม่พอใจ นะครับพอไปสู้ในชั้นศาลเนี่ยเห็นไหมกลัวว่ามันจะอห่อหมกกันไง นะครับเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวกลายเป็นมวยล้มต้มคนดูไงนะครับเพราะฉะนั้นหลักฐานมันต้องแน่นกว่านี้นะครับนะมีลายมือไม่พอนะครับหาจนได้เส้นผมนะครับมีเส้นผมทีนี้จะกล่าวอ้างอะไรอ่ะ นะครับนะ พวกคุณบอกว่าหลงทางไม่ใช่เหรอนะครับเด็กหลงขึ้นเขาแล้วเส้นผมมาตกอยู่ในรถได้ยังไงนะครับเส้นขนสามเส้นนะครับเกินนะครับจากแป้นนะครับนะทำนะครับห่อหมกกับแมนบอลนะครับว่า เนี่ยนะครับนะนั่นแหละนะครับนะ เรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจึงมันเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับนะเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับฟังเรานะครับลุงมงคลนะครับนะวิเคราะห์นะครับนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเอาลุงมงคลวิเคราะห์ข่าวนะครับวิเคราะห์การวิเคราะห์นะครับโจมตีก็โจมตีนะครับนะมันต้องโจมตีอยู่แล้วนะครับนะเพราะที่เราย้ายฝั่งมาเนี่ยครับฝั่งความไม่ถูกต้องนะครับเราไม่อยู่ฝั่งโจรไม่อยู่ฝั่งแก๊ง18มงกุฎอยู่แล้วนะครับตรงนั้นเราโจมตีอยู่แล้วแต่การโจมตีของลุงมงคลเนี่ยมันต้องมีนะครับให้มันสมเหตุสมผล นะครับนะให้มันสมเหตุสมผลไม่ใช่ว่าโจมตีมั่วอะไรอย่างนี้ลุงมงคลก็เคยโจมตีมามั่วอยู่แล้วนะครับนะครับวิแค่ครับไม่ใช่วิเคราะห์นะครับนะวิอะไรก็แล้วแต่นะครับนะนั่นแหละนะครับนะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับลุงมงคลก็จะขอลงก่อนนะครับนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะครับในคลิปหน้านะครับนะขอบคุณนะครับทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ